ผมขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆครับ
เข้าสู่ช่อง2เกลอเจอบาคาร่านะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับผมสมาชิก
วันนี้ผมจะมาเล่นกับจารย์จอร์ดนะครับ
สายแทงบาคาร่านะครับกลุ่มของจอร์เองนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เข้านะครับผม
ผมฮิวโก้เหมือนเดิมนะครับผม
ก็ทักแชทกันเข้ามานะครับผม
วันนี้วันที่ 1มีนานะครับ
ในเฟซส่วนตัวผมหรือว่าจะไป
1 มีนานะ
search เข้ากลุ่มสายแทงบาคาร่ามา
ก็จะเป็นสูตร
ดูแนวทางเทคนิคต่างๆนะครับผม
เรามาดูสูตรนะครับในกลุ่มสายแทงบาคาร่าครับ
โอเคครับวันนี้ผม
สูตรอะไรเอ่ย
ยังไม่แจกสูตรวันนี้ผมยังไม่แจกยังไม่อัปเดตสูตรนะครับ
วันนี้ยังไม่ได้อัปเดตสูตรนะ แต่ก็เพื่อนๆเขาเรียกร้องมานะ
แต่ว่า เพื่อนๆเขาเรียกร้องใช่ในแชทผมนะครับแทบแก่เขาบอกว่านะครับผม
สูตร เข้าดีนะ
เทคนิค3เกลอนี่เล่นทุนน้อยเข้าดีมากนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่มีทุนน้อยๆนะครับ200
สามเกลอ ใช่ครับ
300 500ไปจนถึงไม่เกิน 1,000 บาทนะครับเขาบอกว่าเดินเงินทบใช้สูตร3เกลอนี่โอ้โห
อืม
work มากเลยนะครับจารย์จอร์จโอเคครับทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผมวันนี้ก็จะมานะครับเล่นอีกนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ นี่ เทคนิคสามเกลอ เข้าดีนะครับ มาเล่นอีก
ทนกระแสไม่ได้จริงๆนะครับกระแสเรียกร้องอย่างให้
ใช่ครับ อยากให้รีบ
จารย์จอร์จโชว์3เกลออีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่ง
ใช่ครับ โชว์สามเกลอ
ผมมองว่าเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมนะครับถึงมันจะไม่เป๊ะ
อืม
100% แต่ผมมองว่าเทคนิคนี้นะครับมันทำให้เรา ดูวิธีการนะครับดูคาดการสถิติการออกเค้าไพ่อย่างละเอียดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะไปที่samartbetครับผมคาสิโนสดนะฮะที่ผมเล่นนะครับแล้วก็
ใช่ครับ ไปลุยกันเลย ผมมาด้วยทุน 4,000 บาท samartbet เหมือนเดิมนะครับ
ct855 นะครับที่ผมใช้วัดมาตรฐานการอัปเดตสูตรในแต่ละวันนะครับโอเคผมจะให้ป๋าฮิวนะฮะป๋าฮิวโก้นะฮะช่วยเลือกห้องหน่อยนะฮะช่วยเลือกห้องหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดสูตรควบคู่กันไปนะครับเพื่อนๆ
ไป โอเค เอา CT 22เอาไหม
CT 22ไปครับอย่าให้เขินครับ
Welcome to Baccarat.
ไม้นี้รอก่อนไม้นี้รอก่อน
You are on
รอก่อน
สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ดูคลิปก่
seat number 1.
นี่
อนผมไปแล้วนะครับอาจจะ
เทคนิคสาม
รู้แล้ว
No more
เกลอ
ว่าการ ดูเขาไพ่สามเกลอดูยังไงนะครับมันไม่ได้ดูตรงนี้นะครับสังเกตเมาส์ผมนะ
bets, please.
มันจะมีเข้าไพ่
ครับ มันไม่ได้ดูตรงนี้นะครับแต่มันดูตรงข้างล่างนี้นะครับดูเมาส์ผมนะครับโป่งทึบแล้วก็ไม้ขีดนะครับให้ดูขวามือเนี่ยของแต่ละช่องเนี่ยขวามืออย่างเงี้ยขวามืออย่างเงี้ยขวามืออย่างนี้เป็นหลักนะครับโอเคครับ
โป่งเข้าไพ่ทึบ ไม้ขีดนะครับ
น้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงิน น้ำเงิน
น้ำเงินนะครับมีไหม
มีไปแดงครับ
น้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินเห็นไหมเนี่ยมันเป็นโป่งทึบอันนี้ไฟแดงนะครับขออนุญาตไฟแดงที่1 2,000 บาทแล้วกันครับ
ครับ
จานจอร์ดมาเล่นส่วนใหญ่ผมจะเล่นไม้หนักอยู่นะฮะสำหรับไม้น้อยๆก็ค่อยๆไต่ไปนะครับเพื่อนๆไปดูกันครับ
ไปสวย อุ้ย ผี
เบา
อะไรมาก็ได้นอกจากผีเนี่ย โอ้โห
โอ้
เสมอ
เสมอเฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมดูต่อนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ
ยังเหมือนเดิมครับ
สามเกลอยังเหมือนเดิมนะครับไฟแดงนะครับ
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน ไปแดงครับผม
ผมไปแดงที่ 2,000 บาทนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ชึดชึดชึด ตามไว้ ตามไว้
โอ้
เออสี่ปอกก้าไปเลย
สวยครับ
สวยครับเห็นไหม
นี่ครับเพื่อนๆที่ทำให้แชทผมแตกนะครับดู
ดูง่ายนะครับ ดูง่าย
มันไม่เชิงว่าดูง่ายเว้ยพี่มันก็เรียกว่ามันดูให้ละเอียดแล้ว
เออ ก็ เออมันละเอียดดี
มันแม่นยำ
แดงน้ำเงินน้ำเงินครับ มีไหม
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะครับไม่มีรอนะครับเพราะห้องนี้สวยนะครับเพื่อนๆแดงนี่แล้วก็น้ำเงินนี่น้ำเงินนี่นะครับไม่มีนะครับให้รอนะครับ
แดงน้ำเงินน้ำเงินไม่มี
ถ้าห้องไหนสวยผมจะยังไม่เปลี่ยนนะครับผมจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ ยังไม่เปลี่ยน
2 6
สวยอยู่นะ
เอ้ย6
โอเค มาเป็นอะไร
pattern ต่อไป น้ำเงินน้ำเงินแดง
น้ำเงินน้ำเงินแดงมีไหม
น้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงินแดงมีครับไฟแดงนะครับ
มี ไฟแดงครับผม
จารย์จอร์จขออนุญาตไฟแดงที่ 2,000 บาทนะครับ
ผมไป 1,000 บาทแล้วกัน
วันนี้เล่นกับพี่ฮิวโก้กัน2คนนะฮะเพราะว่ามองแล้วว่าเขาไพ่นี้นะครับผมเทคนิคนี้โอเคสวยงามมากนะครับก็จะเล่น ถ้าเทคนิคไหนดีผมจะยังไม่ค่อยเปลี่ยนเทคนิคนะครับเพื่อนๆถ้ามันดีผมจะไม่
สวยมา ปอกแปดไปเลย
โอ้ชนะทั้ง9ทั้ง8นะครับสวยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม
โอ้ ย ดูง่าย
ดูง่ายจริงนะครับดูง่ายจริง
ต่อไปอะไร
แดงแดงแดง
แดงแดงแดง
มีไหม
มีไฟน้ำเงินครับ
ไฟน้ำเงินนะครับขออนุญาตไฟน้ำเงินที่ 2,000 บาทครับเพื่อนๆ
เอาไป 1,000 แล้วกัน ถ้าไม้นี้เข้าผมก็พอนะ
ผมก็ว่าจะพอเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าผมน่าจะได้กำไร 5,000 นะ5,000 นะถ้าเข้าไม้นี้ พอนะผมอ่ะ
อุ้ยสวยอยู่
อุ้ยสวยอยู่นะ อุ้ยชน
เสมอ
ไม่เป็นไรให้ไปน้ำเงินอีกใช่ไหม
ใช่
โอเคเราไปน้ำเงินครับ
แดงแดงแดงไฟน้ำเงินอีกครับ
ไปน้ำขออนุญาตไปน้ำเงินที่ 2,000 นะครับเพื่อนๆ
ชอบอยู่นะไม้นี้ ไป 1,000
ไป ผมเล่นโคตรสบายใจเลยเพื่อนๆคือเทคนิคนี้ใช้ผมใช้ตลอดอยู่นะช่วงหลังๆเพราะว่าจะไม่เปลี่ยนถ้าเทคนิคไหนใช้ได้ผมจะไม่อัปเดตนะครับผมจะบอกให้ใช้เทคนิคนั้นไปก่อนนะครับ
ใช่ใช่ใช่ จริงๆสวยๆมา ตามไหม 5 6
โอ้
ผี
อย่านะอย่า โอ้โห
<laughs> สามไม้ติด
สาธุ โอ้ สวยโหดจริงพี่
โหดโหดจริง กำไร 2,400 พอครับถอน
โอ้ พี่ รู้ว่าไม้เมื่อกี้ ผมได้ 1แต้มแต่เขาเปิด0เว้ย
แต้มเดียว โอ้
เนี่ยแม่งเขาเรียกว่าสูตรโกงตาย
ย
สวยนะครับผม
กำไร 2,400 ถอนครับผมโอ้โหบวก 3ไม้ติด
โอเคครับ สวยจริงสวยจริงเพื่อนๆสวยจริงนะครับ
สวยจริงอ่ะ โอ
เดี๋ยวผมจะพิมพ์บอกเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ
้สุดจัด โอ้โห
ผมเล่น test เสร็จเนี่ยผมก็จะพิมพ์บอกเพื่อนๆในกลุ่มนะครับผมโอเคอัปเดตนะครับคือผมเล่นมาแล้วแหละผมเล่นมาหลายรอบแล้วแหละแต่ว่าผมเล่นเอาชัวร์นะครับรอบนี้
อ่ะ เดี๋ยวถอนหมดเลยครับ โอ้โหสุด 3เกิร์ลแม่งสุดจัดเลยครับ
อัปเดตสูตรนะครับผม
โอ้โห ถอนหมดเลยครับผมอย่าให้เหลือ
อัปเดตสูตร1 มี
โอ้ 3ไม้ติดเลยครับ
คม
โหดมาก
2564นะครับผม3เกอ
วันนี้วันที่1เนาะหวยออกอีกนะครับผม
3 เกอ เล่น
ถอนเร็วเลยนะ
4
ชอบมากเลยครับบวก3ไม้ติดเลยนะ
เสมอ
เอาไปลองใช้กันได้นะครับ
เข้า 3แจ่มมาก
ไปลองใช้กันได้ โอ้เข้าแล้วครับ กำไร
สูตรนี้
ทุนผม 4,000 กำไร 2,426 ดูครับ ตั้งแต่ไม้แรกครับผม ไปบวกครับ ไม้2บวกครับ
โอเค
นี่บวกอีกครับ
เนี่ยผมก็จะเป็นประมาณนี้แหละเพื่อนคืออันนี้คือเล่นรอบที่5นะครับเล่นรอบที่ 5 นะครับ
บวกอีกครับอันนี้ตานี้เสมอเนาะตานี้ก็บวกอีกบวก3 ไม้ติดครับ
ผมเล่นรอบที่ 5 นะครับผมก็จะพอผมมั่นใจเสร็จปุ๊บผมก็จะพิมพ์บอกเพื่อนๆในกลุ่มนะครับส่วนคนไหนอยากเข้ากลุ่มก็ทักแชทผมมาได้นะครับตีธีรเดชนะครับหรือว่าพิมพ์เข้ามาเลยนะครับแล้วก็ขอเข้ากลุ่มเลยเดี๋ยวผมอนุมัติให้นะครับ
โอ้โหสุดจัดเลยครับ ทีนี้ ฝากกลุ่มด้วยนะครับกลุ่ม สายแทงบาคาร่านะครับมีเทคนิคต่างๆมีเทคนิค3เกลอนะครับเห็นไหม
โอเคครับผมขออนุญาตถอนตังค์นะครับเพื่อนๆขออนุญาตถอนตังค์ครับ
ฝากกลุ่มด้วยนะครับ
ผมขอถอนตังค์
มีเทคนิคต่างๆนะครับผมมากมายเลยนะครับ
210800โอเคครับถอนเครดิตครับ
แล้วก็ฝาก
ปั๊บ ถอนโอเคเรียบร้อยนะครับผม
Facebook ด้วยนะครับ ฝาก Facebook ด้วยนะครับฮิวโก้พาเพลินนะครับผม
ยังไงนะครับถ้าชอบนะครับถ้าถูกใจ
แล้วก็จะมี YouTube ด้วยนะครับ
นะครับก็ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับผมหรือว่ามีอะไรแนะนำมีอะไรสอบถามก็พิมพ์ในคอมเมนต์ห่รือทักแชทกันเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับจารย์จ๊อด2เกลอนะครับโอ้โหเงินเข้าแล้วนะครับอย่างรวดเร็วเลยจารย์จ๊อด2 เกลอเจอบาคาร่านะครับ
ฮิวโก้พาเพลินด้วยนะจ๊ะ นี กลุ่มสายแทง มีเทคนิคต่างๆ โอเคครับพรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไร ไว้เจอกันนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
ลาทุกคนไปก่อนแล้วไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ